ฮัลโหลสวัสดีครับผมผมก็รายการวันนี้ รายการ จี อาร์ ที มันก็จะมาถ่ายคลิป นะครับผมก็คงรู้กันอยู่แล้วนะเออมันก็ลืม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 เลยเรามา เล่นสอนเล่นเซิร์ฟเวอร์นะนี่มันโอเคนะตอนนี้มันก็อยู่กับแขกผู้รับเชิญนิกสตาร์นะครับผม มันก็คงรู้จักกันบางคนนะ ก็จะอยู่ในนั้นไอ้เหี้ย มันทำหายเลยวะ นี่เป็นทีมงานเดียวกับเรานะครับคุณนิกสตาร์ครับ พูดหน่อยฮะ พูด หน่อย เดี๋ยวนะอ้าวไอ้สัตว์ไกลมานะ โอเคนะผมก็ตอนนี้ ก็ แล้วก็อยู่กับเซิร์ฟนี้นะครับเซิร์ฟ เอ็ม ซี Locker Look วันนี้ก็มาสอนวิธีการ เล่นเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ตอนแรกเข้ามาก็จะมี ตอนแรกในการเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้เซิร์ฟเวอร์นี้นะก็ thank you ครับ ก็ก็จะมีหนึ่งคืออันนี้นะครับผม วิ่งนะก็จะเป็น อันนี้สามารถแลกได้โดยอันนี้นะก็จะเอามาจากการเติมเงินจากพี่บูมที่เราได้เคย cast ไปแล้วนะผม ต่อไปก็ weapon นะครับยังไม่ได้ add นะเราต้องจะใช้อันนี้นะครับผม ต่อไปการกด อี เอ็กซ์ พี นะครับผมในการอัปเกรดของต่างๆนะครับก็มาอัปเกรดได้เลยตรงนี้นะครับผม ถือว่าดีมาก ต่อไปวันนี้เรามาแนะนำนี่ตืดตืดคุณนิกนะครับผมฮ่า เราไม่รู้เขียนทำหาอะไรนะ นี่นะ วันนี้เราก็นะวันนี้ก็ เราก็ขายหัวมาแล้วมาใหม่นะครับผมหัวอาจจะใช้ได้ในอนาคตนะครับก็เก็บไว้หน่อยนะครับ ต่อไปนะครับคือ Magic Carpet พรมวิเศษนะเป็นก็เป็น ที่มันเพิ่งอัปเดต patch เมื่อตะกี้นะครับผมก็คือนี่ slash ถ้ายังไม่ได้นะครับแต่ถ้าได้แล้วก็ slash เอ็ม ซี มัน แล้วมันดูนะครับดูยังไม่มีอะไรนะโอ้โหกระโดดกระโดดไอ้สัส มีด้วย เฮ้ย นี่นะครับอ่าอันนี้มันเป็นอีเวนต์ชิงของเอาไอ้สัตว์ไม่ต่อเลยเหรอไอ้เหี้ย อันนี้มันก็จะเป็นอีเวนต์ชิงของนะครับผม ฮะเหี้ย แป๊บนึงนะ ปกติไอ้นี่มันต่อ อ่ะไม่ต่อเออ งง นะครับผม ก็ เอ่อ ในนี้นะครับก็เป็นที่ประชุมนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นที่ประกาศข่าวนะตอนนี้ยังไม่มี ถ่ายคลิปอยู่ นะครับผม ก็ตอนนี้มันสกายกันมาเยอะจังเลยนะครับ รีวิวแค่อัดคนใหม่โอ้โห โอเคจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ เวลาถ้าเขาต้องสกายไปหานะครับผม ก็ ก็ตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่เห็นนะครับโอ้ยตกใจหมดเลย โอ้โอเค เดี๋ยวจมดินไปคุณนิกสตาร์ โอเคนะครับถือว่าเซิร์ฟนี้มันเคยโปรโมทไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะมีนี่นะ ชิ้นของนะผมทำไงอ่ะทำไง ก็ ตอนนี้นะครับ ผมก็มีแจกของใหม่นะครับ อะไรนี้ครับ นะครับ ไม่ใช่นะเขียนไปสักทีก็เอามาดับมาเอาดับเหล็กเอาไปอัพกันได้นะ แม่งมาเอากันแล้วมันก็นะครับ อืมเดี๋ยวจะมีอีกเซิร์ฟหนึ่ง กด อี เอ็กซ์ พี แบบ ถ้าไม่อยากเสียเวลาต้องมากด อี เอ็กซ์ พี นะครับผมไม่เสียเปล่าไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูขอนะ I I นะครับ นะครับนะครับนะครับชี้อะไรล่ะ โอ้ ซื้อขวด อี พี ไม่มาเก็บเวลกันเองนะครับ มันจะเร็วกว่าเยอะเลยนะครับไม่ต้องมาเสียเวลาเก็บนะครับ อันนี้ก็ขายพอยห้าสิบอยู่นะครับ ก็สามารถซื้อกันได้เลยนะครับ เฮ้ย ห้าสิบชิ้นสองกองนะครับผม ดูดูดเนี่ยนะ เออขอทำให้มันเสร็จก่อนเลยนะครับ ไอสัตว์มันเกือบแล้วเสร็จแล้วก็ เสร็จแล้ว ก็ลองอัพดูนะครับผม อ๋อนี่ได้ unbreaking กะ นั่นก็ทนทานขึ้นนะครับ มันก็ดีเอ้ยสัตว์ ใจหมดเลยครับ โอ้คุณนิกสตาร์ช่วยเบาหน่อยครับ นะครับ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  เออเออ โอเคนะสำหรับเซิร์ฟนี้มันก็ไม่ได้ห่วยแตกอะไรนะครับ สวัสดีครับ เนาะเช็ดเค